สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับเดอะแบ็กกี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจ้าถิ่นของกุนซือแบรนดอน โรเจอร์แพ้ในลีกมา 2 นัดติดต่อกัน แต่เรียกความมั่นใจกลับมาในบอลถ้วย FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 1-0 ผ่านเข้าชิงได้สำเร็จ คืนนี้แนวรุกยังฝากความหวังไว้กับเจมี่วาร์ดี้และอิเฮียนาโชส่วนผู้มาเยือนของซือแซมอาราไดชนะในลีกมา 2 นัดรวดแต่ยังรั้งรองบ๊วยของตาราง คืนนี้แนวรุกยังฝากความหวังไว้กับกองหน้าตัวเป้าอย่างเอ็มบาเยียเน่ย้อนดูผลงานการเจอกันเล็กแรกเลสเตอร์สามารถบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชได้ถึงถิ่น 3-0 คืนนี้แม้ว่าเดอะแบ็กกี้จะเน้นเกมรับเต็มรูปแบบ แต่ผมยังมั่นใจว่าจิ้งจอกสยามมีดีพอที่จะเอาชนะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.